ขอโทษในกูรู้ไหมถ้ากูแบบกูเล่นท่านี่กูต้องขอโทษเบบาเตียนเหรอ
ก็เคยก็มา
ไม่มึงต้อง
อ่ะ
ขอโทษไอ้นี่เว้ย
ตอนนั้นใช่ปะ
แต่นะครับเรียบร้อยครับ
อ๋อ ว่ากันแล้วก่อน
มาก่อนเริ่มก่อน
มึงต้องขอโทษ
ใครทอยก่อนดี
เดี๋ยวผมเชิญที่เจ้าของช่อง
อ่ะ เอ้ย เอา 20
รอยรูทเบิกมานะเดี๋ยวกูแหกปากโชว์เลยอะ
ถ้ามึงชนะมึงต้องขอบคุณโมริคาวะเว้ย
มีกล้องจับอยู่
แปดโอ
เก่ง
เก่งเกิน
จั่ว
ยิ้ว
ผมไม่รู้
มือเป็นไง
ผมเปลี่ยน5
อยู่นู่น
เฮ้ยหน่อย
เขาไม่รู้มือเป็นยังไงแต่ผมเปลี่ยน5 แล้ว
เนี่ยเจอโดน่าป่ะ
ชิบหาย
เฮ้ยมึงก่อนอะ
It's so bad.
แล้วตำรวจอยู่ไหนพี่เตอร์
เนี่ยนะ
ตำรวจอยู่ไหน
ผมไม่ได้พามาต้องถามคุณดู
เอ็กเตอร์
กล่องแมกโนเลียใช่ปะ
โอ้ยเมกา
กล่องแมกโนเลียของผม
มาไง
โอ โอจะเอาตำรวจแข่งใช่ปะ
พี่เจ้าอะไรลงอ่ะ
ไม่
แต่ถ้าว่าพี่จะเอากำหนดลงเร็วพี่เอานี่มาให้ผมก็ได้สโตเคีย
เขามีกี่เด้งอยู่แล้ว
เรียกโตเคียได้ไม่เรียกไม่นู้นเลย
จำชื่อมันไม่ได้ขอโทษ
สโตเคีย โอเควันรุ่นก่อนเนาะ
ครับผม
รายการเข้าเตจวดครับ
เอา โอ ยืมไปก่อนก็ได้เดี๋ยว
อีกทีหนึ่ง
โอแข่งเสร็จค่อยคืน
ได้
ช่วงนี้ไม่น่าได้เล่น
สกิลซูชอสเก็ตพีจีผ่านเลยครับ
เรียกโตเคียไม่เรียกแมกโนเลีย
เพื่อนโจ
มาเทส
มืออย่างเน่าอ่ะ
เหยียดว่ะ
โอ้ยซึม
เหยียดทั้งออก เหยียดสัตว์
ชิบหาย
ไม่เป็นไร
ทิ้งมือ
เหยียดสัตว์
โอเค
ไป จุดหนึ่ง
โอเค
เหยียดพวกสัตว์ป่าทั้งหลาย
คือจ้า
ตำรวจ
ไว้
ไป
โคตร
ครับ
มันขี้ไปไม่
เหี้ยตำรวจ
อี
ดี
ขี้นี่ไงเรโซนเป็นหนึ่ง
โอ้ ยังไม่เชื่อละ
ต้องทำซับแล้ว
เอ้ยไม่มีอะไรดีๆเลยหมื่น
เข้าเลยครับ
เช็คอีกสิ
เซรั่ม
เคี่ยวมัน
ผ่าน เอ้ยผมได้สิ่งที่ต้องการแล้ว
จุใบตรัว ทิ้งมือ
โอเคโอเค
เฮ้ยหรือว่า
ไอ้เขา
เอาทิ้ง
โอเค
ไปครับ
เห็นอะไรน่าสนใจ
โอเค
โชว์สองใบ
ไปเริ่มก่อน
โอ้ตอนแรกผมพูดตรงไม่มีเกซีเลย
เปิดท็อป
โอ้คู่นางฟ้าเก่งคุณเก่งมาก
ตีเหมือน
ใส่สามไปแล้วนั่นน่ะโอ้20,000 20,000โอ้เข้า
เจ้า โอเวอร์100 ล้านบรรกาศครับ
โอ้ยเข้าจุยเช็คสาม
แล้วมาทำไมตอนนี้นี่ผ่านเลยครับ
ผ่านเนาะ เข้าเต็มชัว
โอ้ซึมเลยกู
โอ้กาดทำไม กาดอะไรเดี๋ยวนะพี่ทิ้งกัน
อะไรที่
โอเวอร์ออกแต่ไม่มีเกณฑ์ไม่มีเรียนเลย
เลสอะไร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  หาตั้งแต่กล้องหนาตั้งแต่กล้อง
ซึมมือแบบโอ้โหกูทิ้งปิดใจ
นอนไปนอน
ไลท์เกสาม คิดอยู่คิดหนักด้วย
ไม่นอนเนี่ย
เออตลกไอ้เหี้ย
โอ้ตอนนี้แล้ว 13 เขาต้องการเดมอยู่แล้ว
มาลองกินตังนี่
ไม่งั้นเขาจะเอาเดมไม่ได้เช็คสเกิลเช็คบอร์ด
เข้าเลยครับ
ยอดครับ
โอ้ย
โอ้โหเป็นเด็กที่แบบเล่นช้ามากอะบอกเลย
เบื่อเลยไอ้เหี้ย
เปิดดูสิ
ถ้าเริ่มหลังอะต้องแห่
เอาไอ้เหี้ย
ทิ้งมือหนึ่ง
โอเค
ไปครับ สามใบ
ผมสบายใจโอเวอร์เขาออกแล้วโอเคโอ้มีบัตรเตียนซะด้วยเขาไม่ทิ้ง แปลว่าเขาไม่มีเกซีหรือเปล่า
เฮ้ยเท่าไหร่
เอาเดิน
CB 2โซบัสหนึ่ง
โอเคครับ
คอมือหนึ่งใบ
เฮ้ย โอเค
คิดทำไม
ขอเก็บซื้อก็ได้
ทำไมไม่เอาแดมไป
แต่ไม่จบ อะไร
คุณพูดอะไรมา
ก็เทคทำไม
กูรีบเอาแดมทำไมกูรู้ว่ามึงคิดว่าจริงครับคิดว่าจริง
ตอนนี้เกต เอาไว้รอลุกก็ได้ถ้าอยากได้มือนะตอนนั้นบอกว่าเมื่อลุกโซบัส2.1นะ ยังไงไม่ได้ใช้ดักตีนอยู่แล้ว
โอ้ยเฮีย
เขาว่าพี่ไม่ได้ใส่ดักตีนเลยล่าสุดไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่ครับ
เดี๋ยวค่อยอัปเดต list deck ใหม่
ครับก็รอชมนะฮะ
โอ้ยเขาวัดหัวกอไม่โอเวอร์แล้วแน่ๆอ่ะดู3ครับ
อ่า
ขอได้แค่ว่ากี่3เท่านั้นโอเคไว้หาเอาเนี่ยที่เหลือใต้กอง โอ้โห หาใหม่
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 จบเนาะ
ผ่าน
ผมไม่น่าที่มีจีเลยคำเดียวในหัวนะ
แพทเทิร์นเลยครับ15วันกัน
เอ้ยก็เบาก่อน
ไลท์หนึ่งใบเข้าโซตอนนี้เข้าโซ
อันนี้เรียนลูก 5 บาท
เออว่ะ คีแวนครับ
ปล่อยครับ
คีแวนพอผ้า เป็นสาม
เมื่อกี้เก็บสองกี้เอาเวนโห
ลืมไป
ว่า
ลูกผิดเลนมันต้องตีข้างนี้แต่ผมลืม
อ๋อไม่ได้ใช่ใช่เพราะว่ามันโซ2ไม่ได้นะที่จริงอ่ะควรทำแบบนั้นแหละแต่
ใช่ใช่ ทิ้งไปแล้ว
โซหมดแล้ว
เดี๋ยวบ้านหนึ่ง
ลูก
ลูก25
45
อันนี้ 30,000
อ๋อ 30,000
โอ้โห5,000โอ้คิดอยู่คิดหนัก ปล่อยสิครับ
30,000
นี่ไงเอ้ยไม่ได้ตาย
ปล่อยเลยก็ได้นะ คลิปจบเร็วเลย
สามสี่
โอเวอร์เลย
อ่านเลยครับอุ้ยโอเวอร์ของใหญ่ปะ
โอ้โหซึมว่ะไม่ต้องเลยกันสี่โอ้โหผมต้องแบบ
เช็คดอก
เครื่องสตาร์ทติดแล้วแต่วันนี้
เครื่องฟิสตาร์ทติดง่าย
โอ้ รอผมกักเดมไว้สกิล
เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
ยิงใครดีเอาดงเอาเดนเกียรติ3ก็น่าเกลียด
โอ้ยโอ้ย
คิดอยู่คิดหนักด้วย
เอาเลยครับ
ไม่ใช่หลังแวนอะตอนนี้
บ้านสองกิน
เอาตอนนี้แล้วกัน
ลงเลย
ว้า
เผื่อเรียนตีได้มาเปิดได้2เนาะเพราะว่า
ดีครับบอกว่าเมื่อคุณเริ่มโจมตีครั้งแรก
มันยิงได้ 1ใบแล้ว ที่จริงนะต้องดูก่อนหรอกโหเฮียตัดยิวข้อไป1ใบเข้าสวยแล้ว
สามสาม ข้างบนจะเป็นสามแปด
แล้วก็โซชาส
สกิลชั้นหนึ่งนี่มันเกรด4
5,000
5,000ครับชุบ เหมือนกันครับ
นี่
โซชั้นหนึ่งโอ้ อันนี้5,000อันนี้10,000ครับ
ไม่น่าเล่นโกหกเลย
ขอโทษเมนมาเต้นะครับเล่นไม่เป็น
เฮ้ยคิดมากเราตึงอยู่แล้วหรือเปล่า เล่นออเดอร์ครับบ้านหนึ่ง
ชาร์จสี่
โซชาสี่เอ้ยโซครบเปล่าวะ เอ้ยครบอยู่ครบอยู่
ต้องครบสิ
9 9 9 9 9ครบครบ1 2 3 4โอ้โห 2 ลูกไปแล้ว
ติ๊กเกอร์สองลูก
ได้ทุกเทคครับจวนหนึ่ง
ขออนุญาตครับ
แถวหน้าหมื่นแล้วก็แวนบวกหนึ่งขี้แวนขี้ขี้ขี้
เฮ้ยเกมไวใช่นั่นมือเหรอเอาไม่ใช่นั่นโซ
อันนี้ยืนอ่ะต้องแยกพาวดีกว่า
เจ็บ 8 ใบแล้วปะวะ
5,000
วุ่น
เอ้ยเขานับทิกรัวๆบ้าบออ่ะบวก5,000นี้ก่อนติดฟินอลัสสกิลแถวหน้าบวก15,000ไอ้บวก10,000เดียวดิ
เช็ค 8 ใบแล้ว เดี๋ยวผมจะมาสอนทำอะไรแผลงๆให้ดูฮะ
โอ้ยเขาทำอะไรแข็งเห็นโซชาร์จ4ใบกดเทค4รอบก็บวก20,000โคตรแรง
จริงๆ
ไอ้บูธอะไร
ได้
11,000
โซเวอร์คีดอนของคุณลงสนาม
ลำบากเนาะต้องมานั่งเจงๆอยู่ หมื่นแต่แรงมาก
แรงจริงครับ
หมื่นผมตั้งข้างนี้แล้วกันเพราะว่าต่อบูทผมไม่น่าจะต่อละ หรือเปล่าตอนนี้บูทก็ตี23,000โหไม่มีเกียร์สามอ่ะถ้าเกียร์สามคือจะได้3คีย์
จริง
อันนี้จะตีอยู่ที่15บวกหมื่นเนี่ย25โคตรเบาเลย
มืออย่างหนาแต่โคตรปลอมเลย
นี่มือสองใบอ่ะ
เล่นไดเรเนอร์ได้ปะผมมีชิวกับเขาบ้าง
อ่ะไปได้ไปครับ25,000ครับใส่แวน
25
การได้การ
เขา 15,000ครับ
15,000พี่ชาย
รอพาเป็นจั่ว
โอ้ย 25 ใส่แวนครับ
เชี่ย
คิวพาเวนครับ
เฮ้ย
หน้าไหล สวยหมี
เฮีย
ผมกดยิงดีเปล่า
พี่ต้นสามได้
ไม่กำลังคิดอยู่เกยิงเปล่าฮิตกูสาฮิตเทคขนาดนี้
อ่ะกดเลยก็ได้มั้ง
ยิงใครดี
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ทับสอง
เอง
ยิงหลังแวนแล้วกัน มันเก่งไป
คนนี้ลงสนามจาก
แวนชนแวนเย้ย23เองเขายืน
ที่เหลือเคาน์เตอร์บาร์
ไม่พี่ก็กดเห็นแล้วสองรอบใช่ไหมใบนี้กับใบนี้
33
ได้เข้า
พอลุกมาบอกกี้สองกี้นะ
อ๋อ
ได้เข้า
สองกี้
ได้เข้า
สามใด
ได้เข้า
เอาแวนเจ้าหนึ่ง
เชี่ย
กินหนึ่ง ฮิวได้พาวแวนเลย พอแวนบอก
ประมาทเกิน
ไม่มาเตียกูตาย
ไปต่อไปเป็นฮิว
ทำไมไม่กาด15,000ก็ยังดีโอ้โห
โอ้
ถ้าเป็น15,000ผมก็ไม่กล้าวัดแวนหรือเปล่าเพราะแวนลุกได้
ขอโทษเบนฟาเต้นทุกคนด้วยนะฮะ
เอาลุกมามันก็สองที่อยู่ดีก็ปล่อย
เออผมเริ่มก่อนด้วยแหละ
ไปได้ทั้ง
เราสองไหม
เราสอง
มันบูท20,000ไม่มันบูทอะไรบูท30,000 โอ้บูทแรงเกิน
โอ้ย อ่ะเดี๋ยวตัด